สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีตอนกลางดึกเด้อค่ะเด้อหลังเลิกงานท่านผู้ชม หนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ ไปต่อฮานอยมัดรวมไปต่อบ่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับ ลาวพัฒนา เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ เอาฮานอยก่อนท่านผู้ชม โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับ ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวมเมื่อวานสามตัวแตก สามตัวแตกแล้วเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่ รอ ชุดสามตัวนะคะเนาะเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ไม่ผิดหวัง พิเศษปกติและ วี ไอ พี ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถือด้วยค่ะเด้อตอนนี้ก็ดึกละท่านผู้ชมอัดคลิปตอนดึก เด่นศูนย์และหนึ่ง วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง มาตามนัดเด้อท่านผู้ชมศูนย์กับหนึ่งก็มาตามนัด หนึ่งสามสี่แปดเลขเด่น กอดข้อกันมาอีหลีท่านผู้ชม สามแปด กอดข้อกันมาอีหลีท่านผู้ชมเลขเด่น เมื่อวานนี้รอบพิเศษหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามเนี่ยท่านผู้ชมมาทั้งสามตัวกอดคอกันมาด้วย แปดสามสามแปด สามตัวแตกเลยค่ะเด้อ นี่ท่านผู้ชมชุดงบน้อยวัดใจเจาะบ่แตกเนาะท่านผู้ชม เจาะบ่แตกแต่ว่าวิเคราะห์แนวทางตัวเลข เมื่อวานนี้ ถืกอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าเจาะแตกวิเคราะห์ไปถืกอยู่ แอดมินแห่งยัน เลขเด่นเนี่ย บ่กอดข้อกันมา มันก็มาคักมาแน่เนาะท่านผู้ชมเลขเด่นหนึ่งสามสี่แปดนี่มันมา ครบเลยเด้ท่านผู้ชม มาอีหลีกอดข้อกันมานำ หนึ่งสามแปดและศูนย์สาม ศูนย์สามตรงๆเนี่ยท่านผู้ชม เจาะแตกนะคะศูนย์สามฮานอยรอบพิเศษ เด้งบนล่างสองโตสามโตนะคะเนาะ แล้วก็ ปกติท่านผู้ชมปกติเมื่อวานนี้แอดมินหนูหน่อยเขียนผิดเขียนศูนย์สี่ศูนย์สี่สองเทื่อ คิดว่าสิมาศูนย์สี่บ่แมนเนาะค่ะเนาะ ดันมาที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์แปดตกกลับท่านผู้ชมแล้วก็สามตัวแตกด้วย นี่ท่านผู้ชมศูนย์แปด เจาะแตกนะคะเด้อศูนย์แปดเนี่ย อ่ะยัน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งบ่เข้าใจแอดมินก็เลยเขียนซ้ำไปท่านผู้ชมศูนย์แปด มันเลยสกปรกแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ วี ไอ พี เข้าใส่ท่านผู้ชม วี ไอ พี หก หนึ่งศูนย์เข้าตัวกลับที่ ศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมเข้าตัวกลับศูนย์หนึ่ง เลขเด่นกอดคอกันมา หนึ่งสองสามสี่คู่ สี่คู่สามตัวแตก สองรอบเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ได้ทุกคนปังทุกคนแน่นอนเนาะค่ะเนาะ สามตัวแตกก็คือหนึ่งสามแปด มีทั้งคนได้ตรงและโต๊ดด้วย ได้สามรอบก็มี พอ เอฟ ซี ในกลุ่มเพิ่นได้สามรอบเด้อค่ะเด้อบางคนนะคะเนาะบางคนที่เพิ่นมักเล่นสามโตท่านผู้ชม เนี่ยมันตกกลับเด้อท่านผู้ชมลอยมาแล้วท่านผู้ชม สามตัวลอยมาละ เอาดีใจกับทุกทุกท่านที่ถือเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ ตามต่อบอท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชม คลิปหน้าพอกันกับลาวพัฒนาคลิปนี้เอาฮานอยมัดรวมไปก่อนนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยรัฐบาลไทย เดี๋ยวทยอยลงให้เด้อท่านผู้ชมรัฐบาลไทยเดี๋ยวทยอยลงให้ช่วงกลางเว้น หลังสงกรานต์มานี่เร่งงานท่านผู้ชมยามกลางเว้นแทบจะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยท่านผู้ชม แอดมินจะ ลงตอนกลางคืนให้เด้อค่ะเด้อ ฮานอยมื้อนี้กะสิลงตอนกลางคืนลาวพัฒนาชุดเต็มกะสิลงให้ตอนกลางคืนหากท่านใดที่รอหางเดียวคู่เดียวลาวพัฒนา ถามมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อถามมื้ออื่นเช้าท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ไปต่อฮานอยมัดรวม ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมหกวันติดเด้อค่ะเด้อเข้ามาหกวันติดแล้ว เมื่อวานนี่ สามตัวแตกสองรอบแล้วก็เข้าไปสี่คู่ท่านผู้ชม มันเป็นสัญญาณแล้วเด้อค่ะเด้อสัญญาณเตือน แนวทางตัวเลขจะหลุดเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี่เมื่อนี้แอดมินหน่อยอยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ พี พี เอฟ ซี ทางช่องที่ลงทุนฮานอยมัดรวม หาก บ่หยุด ไปเบาๆเด้อค่ะเด้อไปเบาๆแล้วก็มาฟังแอดมินหน่อยอธิบายให้ฟังนำท่านผู้ชม หากเชื่อแอดมินหน่อยหยุดได้ก็หยุดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งเลขเด่นกันก่อนท่านผู้ชม แนวทางเลขเด่นฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า เลขเลี่ยงเด้อท่านผู้ชม เลขเลี่ยง เด่นหนึ่งและสอง นี่ท่านผู้ชม หากท่านใดที่จะไปต่อเปอร์เซ็นต์เมื่อนี้ เลขเด่น มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เด้ท่านผู้ชม เลขเด่น สิบห้าคู่วินนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า และแปด เก้า นะคะ ขากล่องกระสันท่านผู้ชม พัดลมพัด บัดที่นี้ท่านผู้ชมเลขเด่น เลขเด่นค่อนข้าง มากคือเมื่อวานนี่ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสิเข้าสิหลุดนั่น ก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแนวทางเลขเด่น เด่น มากก็มี เด่นบ่มากก็มีท่านผู้ชม เด่นหนึ่งและสองแอดมินเจาะให้ วิ่งสองรูดสองเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสองนี่ มาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยท่านผู้ชม เลขเด่น และเลขติด เป็นคือมือว่านนี่ละท่านผู้ชม เป็นเหมือนเมื่อวานเลย เลขเด่นสิกอดข้อกันมากคือมือว่านบ่ท่านผู้ชม เลขเด่นก็คือสอง สาม เจ็ด เก้าเนี่ยท่านผู้ชมเลขเด่น เลขเด่นหนึ่งกับสองเนี่ยหนึ่งกับสองบัดที่นี่เลขติดสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดแปดเก้าเนี่ยท่านผู้ชมมันบัดเด่น เด่นที่สามารถรูดได้ท่านผู้ชม นี่ละท่านผู้ชมสองสามเจ็ดเก้าเนี่ย มันเด่นมากหมด มันสามารถกอดข้อกันมาได้ แต่ว่าเลขเด่น มันบ่ค่อยกอดข้อกันมาท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงหลังๆนี่คันมันมาแบบนี้มันสามารถกอดข้อกันมาได้ท่านผู้ชมก็อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย มันกอดข้อกันมาก็คือสามแปดเนาะท่านผู้ชมสามแปดศูนย์แปด มันกอดข้อกันมาแล้วก็หนึ่งสองเนี่ย ก็กอดข้อกันมาอย่างบ่อยเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นสามารถกอดข้อกันมาได้นะคะเนาะ เอามาเบิ่งหกคู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ชุดวัดใจสองตัวเจาะบ่เข้านะคะเนาะ แต่ว่าเจาะแตกไปสองคู่ท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะสองสาม แอดมินก็อยากเจาะแตกให้เสมอละท่านผู้ชม แต่ว่ามัน เข่าแน่หลุดแน่เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเจาะ สองสามสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด และหนึ่งเก้า นะคะ ถ้า แอดมินเจาะสองเด่นหลายๆอย่างสี่ท่านผู้ชมสองสามสองเจ็ดสองแปดสองเก้านี่ นั่นคือว่าสองมาแห้ง เด้อค่ะเด้อ สองมาแห้ง สามารถวิ่งสองรูดสอง ตั้งแต่ สองศูนย์ถึงสองเก้าได้เลย สองคู่เด่นเด่นวัดใจ วัดใจวัดดวงเจ้าของเด้อค่ะเด้อสำหรับคนที่ทุนหน่อย ที่บ่มีทุนนะคะเนาะ นั่นละท่านผู้ชมถ้าเจาะหน่อยโต มันก็มีความเสี่ยง เต็มที่ก็หกคู่นะท่านผู้ชมหกคู่เนี่ยแอดมินเจาะให้ เปิดเส้นมันกะ เข่าอยู่เข่าแน่รุดแน่แต่ว่ามันกะเข่าบ่อยคือกันบัดที่นี่เจาะสองตัววัดใจมันกะเสี่ยงท่านผู้ชมเสี่ยงมากๆเลย อ่า ตั้งแต่เจาะมา สามสี่ มือพึ่งก็เข้าไปมือเดียวนะท่านผู้ชมที่เจาะวัดใจนะ นอกนั้นก็เข้าหกคู่เด่น สิบห้าคู่วินส่วนมากนะคะเนาะบัดที่นี้มื้อนี้แอดมินจะเจาะให้ อ่าสองคู่เด่นวัดใจนะคะก็คือ สองเจ็ด ดอกจันไว้นี่เด้อท่านผู้ชมสองเจ็ดเนี่ย วัดใจนะคะสองเจ็ดและสองเก้า อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ สองสามเจ็ดเก้าสามารถกอดคอกันมาได้เด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่อ่า บ่อยากเอาหมดสิบห้าคู่วินนะคะเนาะก็เอา สองสามเจ็ดเก้านะเลขเด่น ไปวินกันแค่นั้นพอนะคะ แต่ว่าเลขเด่นเปิดเส้นมันกอดข้อกันมา ก็มี บางเทื่อก็บ่กอดข้อกันมากก็มีเด้อท่านผู้ชม เด่นสองตัวนี่หนึ่งกับสองมาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะเพราะว่าเลขเด่นนี่ สองตัวนี่ดึงออกมาบ่ค่อยหลุดดอกท่านผู้ชม ถ้าหลุดนานๆถึงจะหลุดท่านผู้ชมเนี่ยเลขเด่นสองตัวเนี่ย ถึงสิบห้าคู่วินจะหลุดเลขเด่นสองตัวนี้ก็ไม่หลุดนะคะสังเกตเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอาเมื่อนี้ ขอให้ เดินต่อนะคะเนาะขอให้เดินต่อที่จริงเพิ่งก็เดินมาหกมื้อ กับบ่ทันหลายปานใดท่านผู้ชมเปอร์เซ็นต์เดินต่อกับมีถ้าสิบมื้อขึ้นนะแอดมิน ก็อยากจะเสียวๆอยู่แต่ว่ามันเพิ่งกะหกมื้อติด บัดที่นี้เลขเด่นมันกะค่อนข้างมาเด่นชัดก็คือสองท่านผู้ชม สองเนี่ย เด่นสุดๆ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งแอดมินบอกสู่ฟังว่าตัวใดมันเด่นตัวใดมันสามารถวิ่งได้หลุดได้ตัวใดมันสามารถวิ่งกันได้เนาะค่ะเนาะก็คือสิเห็นสถิติกันแล้วเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางตัวเลขแอดมินหน่อยสิไปจังใดมาจังใด เนาะค่ะเนาะหากท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆเล่นบ่ทันได้เป็นเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่งแนวทางไปก่อนท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาชุดสามโตท่านผู้ชม เมื่อนี้ชุดสามโตก็บ่รู้ว่าสิมาบ่เด้อค่ะเด้อสำหรับชุดสามโตเนี่ยเมื่อวานนี้มาสองคู่ท่านผู้ชม ก็ต้องคอยจอบเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดสามโต ต้องคอยจอบเอาท่านผู้ชมแอดมินก็บ่รู้ว่ามันสิมาหรือว่ามันสิบ่มาแต่ว่า แนวทางสามตัวเนี่ยท่านผู้ชมถ้า เลขในตารางมาครบทั้งหกตัวจับวินสามตัวเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อค่ะเด้อมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่มา บ่อยมากๆเลยมาบ่อยเช่นกันสำหรับชุดสามตัวนี้ แต่ว่าช่วงพักหลังนี่บ่ค่อยมาเมื่อวานนี่ร้อยมา สองรอบเลยท่านผู้ชมร้อยมากอะแตกไปสองรอบท่านใดที่เพิ่นจอบเอาเพิ่นบ่ยอมแพ้ เพิ่นก็ได้ สองรอบสามรอบนะคะเนาะเพิ่นก็มีเลขเก่งเลขเก่งใส่กันอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นก็เอาของหนูน้อยเนี่ยไปเก่งใส่เลขเพิ่นเลขเพิ่นก็มีคือกันบางท่านเนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอบ่ทันจดบ่ทันเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยมีกลุ่มให้เข้าฟรีนะคะกลุ่มไลน์ฟรีแอดมินน้อยเป็นคนดูแลนะคะ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอ หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มฟรีทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม แล้วก็หากท่านใดที่จะสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เช่นกันเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้บ่ผิดหวังนะคะเนาะบ่ผิดหวังจักคน ลงรอบใด กระโชกมันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แอดมินหน่อยเจาะแตกไปสองคู่เด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ท่านใดที่ลงบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าแนวทางตัวเลขมาสามรอบพร้อมท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุด ปังตั้งแต่รอบพิเศษ เนาะท่านผู้ชมปังตั้งแต่รอบพิเศษปกติ สองรอบนี้ก็ สุดปังเลยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอา สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ